ทุกคนเคยมีความฝันกันไหมครับ ความฝันที่จะไป rank สูงสุดที่คุณไม่อาจไปถึง หรือไม่อาจเอื้อมมือถึงได้ ตัวผมเองนั้นก็มีเช่นกันครับ เช่นเดียวกับทุกคน แต่ความสามารถของผมนั้นเคยไปได้สูงสุดแค่ 25 ดาว กดอัดปุ๊บได้เรื่องปั๊บ อีก2 ชั่วโมงเน็ตหมดแล้วแฮะ ไม่รู้จะไปได้แค่ไหน เอาเท่าที่ไหวแล้วกันครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแรงมันตึงอย่างนะดูดิ คือแบบ damage อะเยอะกว่า carry อีกแบกจะไม่รู้จะแบกยังไงแล้ว ในที่สุดนั้นพวกเราก็สามารถรวมตัวกันได้จนครบ ด้วยความคึกคะนอง ด้วยความหวัง ที่จะไปเอาดาวมาด้วยกัน แต่ไม่รู้เลยว่าเส้นทางอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า โอ้ย เล่นตัวอะไรเดียวะเนี่ย โอ้โอกาสจะเปิดคลิปสวยๆซะแล้วอดเล่นเลยครับ เกมน่าจะตึงอยู่นะเนี่ย ดูจากทรงแล้ว มันจะตึงที่เราเนี่ยแหละ แพ้ทางไง มันเอาไบมา offlane เอาแล้วปัญหาระดับชาติ เน็ตค่ายเขียวกู เดินไม่ไปหนึ่งช็อต
ไปแล้ว
นานไง เดินไม่ไปอีกแล้ว น่าจะยังพอสู้ได้นะ เขาไม่กดเรา ใส่นัวแล้วฮะ เป็นฟอร์เรนเนี่ยน่าจะเข้าป่ามันได้นะ แย่งมาสักตัวก็ยังดี คลิปนี้ก็จะเสียงหล่อๆเลยนะครับ ไข่แตก สวย เจดโด
เออสวย
<laughs> มันเดินผ่านหนูไปได้ไงวะเนี่ย triple kill ไปแล้วครับ
สวย
เดี๋ยวไปดักดีกว่า ยังไงมันก็ต้องเดินผ่าน เกลียดเน็ตว่ะเฮ้ย นี่ไง มาจริงด้วย มานี่ไอ้หำ <laughs> อ่านง่ายวะเฮ้ย
เราถูกจับนี้จับนี้จับด้วย เอาทัน
โอ้เน็ต ping เดี๋ยวก็แย่ง buff กันอีก
คือตัวคือ
เน่ สู้ไม่ได้ครับ แต่เราเวล5นะโอ้โดนมันไขไปไขมานี่จะตายแล้วนะเนี่ยแวนมันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ จริงๆอ่ะเคอยู่ล่าง3ตัวบนน่าจะได้เข้าแดงแล้ว ทีมเขาเล่นค่อนข้างเป็นระบบนะ เฮ้ยกด flicker ไม่ไปเป็นปัญหามากเลย เราเสียไปแล้วครับ น่าจะ trade ไม่ได้ ถ้ามี ulti มาลด damage ช่วยหน่อย น่าจะสบาย มันหายหมดนะ ถ้ามันไปโผล่กลางก็น่าจะได้ trade เลย ตัวเขามันสู้เราไม่ได้ครับ ถ้าเขาวิ่งมากันก็เสร็จเรา <laughs> คนไม่รู้อะไร มาดิ เอ้าโอ้โห มันตายพอดีนี่หว่า จบแล้ว ชีวิตฉัน <laughs> นิดเดียว offlane ที่ดีต้องทำให้เพื่อนเล่นง่ายครับ เป็นเทคนิค ดึงเขาให้อยู่ในเลน ไม่ก็ดึงให้เขากลับเลนไวๆ ถ้าเขาไม่กลับก็เสียป้อม โอเคเขาตีมังกร มังกรอยู่ตรงนี้ แสดงมาในขณะเดียวกันที่เกมกำลังได้เปรียบ แต่ผมไม่รู้เลยว่าปัญหาที่เจอกำลังใหญ่หลวงมากนัก โดยอินเทอร์เน็ตของผมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากค่ายเขียว นับ1ไปถึง3 เล่นๆอยู่ก็ค้าง เดินไม่ไป กด skill ไม่ออก ปัญหาต่างๆนานา มันจะส่งผลในอนาคตต่อตัวผมและทีมยังไง ผมคิดไม่ออกเลยครับ ประโยชน์ที่แท้จริงมันคือดันป้อมครับ ไปดัก น่าจะเดินมากัน เขาไม่โผล่นะ ผมจะไม่ออกไป โอเคโผล่ล่าง แล้วไม่มากันไง เสร็จโจรละ
น้อยเดียวกันเนี่ย
สู้ไม่ไหวครับเยอะเกินโอ้ถ้ามากันคนเดียวนี่ได้นะเว้ยตรงนั้นอ่ะเสียดายว่ะห่วงด้วย นายสู้เราไม่ได้นะโถนึกว่ามาคนเดียว
ไม่บอก
จับเลยเลยจับเลย
step เดิมครับเคลียร์แล้วเดินไปแอบ มันเห็นโอ้แล้วเน็ตกูโหกูเดินไม่ได้เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้กูติด Wi-Fi แล้วทำตัวเรียกร้องความสนใจ ถ้าเขากล้าเดินมาอย่างนี้คือมาเยอะนะครับอย่าไปสู้
ตัวเขาเลย
<laughs> เยอะจริงด้วยเขาน่าจะตีมังกรแหละผมว่า
อย่างคือ ว่ายืนดักในพุ่มเลย
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเราก็ได้2กลับไปกลาง แล้วก็น่าจะต้องวิ่งไปล่างด้วยเสร็จฉันละ
ไม่ถึง
อุ้ย อย่าบอกนะว่า
ไป
<laughs> อยู่จริงด้วย ไม่มีอันตีไงกลับดีกว่าเฮ้ยโหมันกลับว่ะ ไปเติมเพื่อน
ปั๊มเลย
<laughs> เรารอครับรออย่างเดียวไม่ต้องไปบวกทั้งสิ้น
คือตกไป
มันชนะกันที่ป้อมโว้ยไม่ได้ชนะที่สกอร์
เดินเลยตก อะไร
มันอยู่เยอะเนี่ยประเด็นอ่ะมันเป็น carry ด้วยเ
คิดไม่ได้เลย คิดไม่ได้
ในอีวัตถอตาย
อา แวนทำไมไม่เคลียร์กลางแล้ว นึกว่าแวนจะอยู่รอเคลียร์รอเลยครับ
มันรวมเลยเนี่ยรวมสามรวมสี่ปล่อยให้เสียงเล่นคนเดียว
เขาไม่เดินมาชิดฝั่งเราเลยว่ะตอนนี้น่าจะต้อง รอไปสู้ตรงๆไงก็ไม่ไหวขณะเดียวกันที่ทีมกำลังตกสภาพย่ำแย่ตอนนี้ค่อนข้างตึงเครียดมากผมได้ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาคิดว่าจะไปดันป้อมคนเดียวและดึงความสนใจมาที่ผมเพื่อที่จะให้เพื่อนบวกได้อย่างสบายใจและได้เปรียบในเรื่องจำนวน
จับเลยมึงจับเลย
เดี๋ยวเราไปทำ wave ดีกว่าครับยังไงก็ต้องวิ่งมาเคลียร์อยู่แล้วหาที่เหมาะๆสักที่แล้วก็เข้าไปแบบนี้นี่แหละ work เขาไม่มาเหรอรอเคลียร์ข้างในไปยาวไปรอดักตอนเขามาเคลียร์ดีกว่าเฮ้ย ไปถึงนู่นแล้ว ตายป่ะขอบ้าแรก
โอเค
ขณะเดียวกันนั่นเองที่แผนผมได้ผลผมได้บ้าแหลกมาสมใจหวังแต่ผมไม่คาดคิดเลยว่าการสู้กันแบบ fight 4 ต่อ 4ทีมเราจะเสียเปรียบได้ขนาดนี้
ไม่ใช่
เราไม่มากันเหรอโอ้โหมา 2คนเกิดทันวะเนี่ยเฮียแล้วไม่มีใครเกิดเลยเหรอจะเสียเยอะก็ได้นะดูมันไข
จริงอ่ะ
เกิดเลย
ดิจะกันยังไงเนี่ย ตัวตีใกล้ไงไม่มีอันตีด้วย
จับอยู่ไม่งี้กดย่อ
เกิดไม่เกิดไม่เกิดอะไร
ไปทำเวฟล่างต่อ สถานการณ์ขณะนี้ทีมเราได้เสีย Dark Slayer ไปทำให้เราเสียเปรียบในเลนซึ่งตัวผมนั้นเป็นตัวโอเมนตำแหน่ง offlane ไม่มีประโยชน์มากนักใน teamfight ประโยชน์สูงสุดก็คือการดันป้อมและผมจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อที่ให้ทีมชนะ
กูจะตั้มเสียงพุ่งมาจะตั้มหัวอยู่
ไปเคลียร์เสร็จแล้วก็ดัก โอ้ถ้าเพื่อนทำบนให้ในสวยนะ เดินมาใกล้ๆหน่อย
มันไม่พอมันเถอะ
เดินมาใกล้ๆ <laughs> เดินมาใกล้ๆฉันสิ ฉันรออยู่ตรงนี้
ไป
ฉันรออยู่ตรงนี้โอ้โห ไม่ไหว
ไม่กันใช่ไหม
<laughs> นัดเดียวตายเลยเหรอใครจะไป trade ได้เนี่ยจะจบแล้วปะเนี่ย
เขาจะกันใช่กูเลย
creep 2ทางเลยครับไม่เป็นไรเรามี confirm kill อยู่ เอากด flicker ไม่ไปอีกอะเป็นอะไรเนี่ยใจเย็นนะเราจะตายไม่ได้ไปทำ wave ล่างครับ ตามสไตล์เรา เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะไปโซนคลองแล้วครับเดี๋ยวเราดันล่างยาวอย่างน้อยๆเขาก็ต้องมากันผม2
เสียหล่อมีเคียว
คนน่ะถ้ามากันคนเดียวมันไม่ไหวเอ้า ตายแล้วเหรอ <laughs> เนี่ยเขาจะไม่กล้าบวกเลยมันต้องส่งมากันผมคนหนึ่งอะ แล้วผมหน้ามึนมากไง
โอ้
ผมจะตีให้มันแตก
มันไม่ได้
<laughs> ขอคิวหนึ่งเนอะแลกกันไป
ตีฟองไปตีฟองช่วยเกม
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ยไม่ครบรถ
กูขาย อะไรขายกูเกิด <laughs> ซื้อไม่ทันมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยอะในที่สุดสิ่งที่ผมคิดไว้ก็เป็นไปตามแผนในเมื่อเขาแบ่งคนมากันผมถึง3คนยังไงทีมเราก็ได้ Dark อยู่แล้วและพวกเราจะจบเกมด้วย Dark Slayer ตัวนี้ การเล่น offlane ที่ดีคือไม่ต้องไปสกอร์เยอะนะครับถ้ามันไม่ใช่ตัวแบบทำ fight น่ะเราก็ต้องทำ wave creep ให้เพื่อนอย่างนี้แหละเพื่อที่จะได้เปรียบไปเริ่มปฏิบัติการต่อครับตอนนี้เราน่าจะเล่นได้แล้วนะ3ทางแล้ว วันนี้ อุ้ยโอ้โหแม่ง ล็อกหลบแบบดิจิตอล
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ตีบ้าน
อยู่บ้าน
เห็นไหมเพื่อนชนะโดยเราไม่ต้องไฟก็ได้ในที่สุดแล้วพวกเราก็ชนะด้วยการร่วมมือร่วมใจของทุกคนในทีมสุดท้ายแล้วผมไม่อยากจะบอกอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าการร่วมมือเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ควรจะ toxic เวลาเล่นกับคนอื่นยังไงก็วันนี้ขอบคุณครับ